การศึกษาในระบบนั้น เขาจะสอนให้เรารู้สึกว่าแย่ ถ้าจบมัธยมต้องเรียนอุดม จบเมืองไทยต้องเรียนเมืองนอก ปริญญาโทต้องเรียนปริญญาเอก ทั้งหมดนี้เป็นการศึกษาแบบที่อาจารย์พุทธทาสบอกว่าแบบหมาหางด้วนกัดหางตัวเอง การศึกษาที่แท้คือหนึ่ง รู้เท่าทันตัวเอง เมื่อรู้เท่าทันตัวเองเราเราสามารถเปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนจากความโลภเป็นทานการให้ เปลี่ยนความโกรธความเกลียดให้เป็นความรัก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เปลี่ยนอวิชชา อวิชชาเนี่ยเราแปลว่าความไม่รู้ที่จริงอวิชชาแปลความรู้ผิดๆนะครับที่เราเรียนมาทางโลกทั้งหมดเป็นความรู้ผิดๆเพราะอะไรเพราะมันสอนให้เห็นแก่ตัวมันสอนให้ต้องการอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเปลี่ยนอวิชชา ให้เป็นตัวปัญญา ปัญญานี่คือรู้รอบ รู้อย่างเป็นองค์รวม รู้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตัว และเมื่อรู้รอบรู้อย่างเป็นองค์รวมรู้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตัวมากเท่าไหร่ยิ่งความเห็นแก่ตัวน้อยเท่าไหร่ไอ้ความรู้ตัวนี้มันกลายเป็นความรัก ปัญญากับกรุณาไปด้วยกันนะครับ ถ้าเข้าใจประเด็นนี้นะครับก็จะเข้าใจได้เลยว่า พระปัญญาคุณพระเจ้าก็ดีพระกรุณาคุณพระเจ้าก็ดี ไม่ใช่ลอยอยู่ที่พุทธรูป เอามาใช้ในตัวเราได้เลย อันนี้เราได้รับการศึกษาที่แท้ การศึกษาที่แท้ให้เราตื่นคำว่าพุทธะนี่แปลว่าตื่น เราทุกคนตื่นได้หมด และหวังท่านทั้งหลาย จบจากวันนี้ไปจะเจริญงอกงามในอัปปมาธรรม เพื่อความเป็นพุทธะทุกๆท่านทุกๆทนเทอญ